หนุ่มที่เคยป่วยด้วยแพนิคเผยหายเพราะขับรถไปหาผู้หญิงคนนี้ค่ะต้องบอกว่าแต้วแอฟอึ้งผู้หญิงคนนี้เป็นใครจะพาทุกคนมาติดตามนะคะสำหรับแอฟทักษอรเปิดใจในรายการสามแซ่บถึงอาการแพนิคตอน 5-6 ปีที่แล้วต้องปรับอารมณ์เยอะมากด้านหนุ่มกรรชัยเองก็เผยว่าตนเนี่ยเคยเป็นตัวแบบชาวูบขึ้นมาบนหัวใจสั่นจนต้องจอดรถหยุดเลยนะโดยเผยต่อว่าขับรถไปหาผู้หญิงคนหนึ่งหนุ่มกรรชัยก็เผยถึงประสบการณ์ตนเองที่เคยไม่สบายเพราะอาการแพนิคค่ะว่าอยู่ดีๆเนี่ยตัวจะชาวูบจากขาไปบนหัวรู้สึกเหมือนตัวเองหายใจไม่ออกจนตายแบบจะตายไหมเนี่ยหัวใจคือเต้นตึบๆเลยนะเหงื่อออกเต็มตัวแต้วณฐพรเผยเหมือนกันว่าอยู่ไม่ติดที่ตอนนี้ไม่เป็นเลยออกกำลังกายช่วยเยอะได้มากปรับเรื่องอารมณ์พยายามลดยาแต่วันไหนที่อาการเริ่มมาแล้วก็ทานไว้ก่อนหนุ่มกรรชัยเล่าต่อว่าพี่เคยเป็นพี่เนี่ยไม่ออกจากบ้าน1ปีอาการแรกที่เป็นคือพี่ขับรถอยู่พี่ก็คือตัวชา รู้สึกเหมือนแบบว่ามันจะวูบขึ้นมาบนหัวใจสั่นจนต้องจอดรถเลยนะเหมือนหาคนช่วยให้ไปหาหมอพอไปหาหมอหมอบอกไม่เป็นอะไรตอนนั้นมันไม่มีคำว่าแบบแพนิคตอนที่พี่เป็นเนี่ยมันเป็นอีกคำหนึ่งคือจำชื่อไม่ได้กลายเป็นว่าเนี่ยพี่ขับรถไม่ได้เลยมีการแบบนี้ปีนึงแต่ก็ไม่กินยาเลยนะหายเพราะว่าพี่รู้สึกไม่ไหว พี่เนี่ยอยู่บ้านมาเป็นปีทนไม่ไหวพี่ไปหาคุณหมอท่านหนึ่งเหมือนคุณหมอให้ยาพี่มาแผงหนึ่งบอกว่าคุณกลับไปกินนะอีกปีนึงคุณจะออกจากบ้านได้พี่ออกมาพี่เอายาทิ้งขยะเลยพี่เนี่ยให้คนขับรถกลับไปบ้านแล้วพี่ก็ขับรถไปหาผู้หญิงคนนึงงานนี้ทำเอาสาวแต้วและแอฟเองงานนี้ทำเอาสาวแต้วและแอฟถึงกับอึ้งไปตามๆกันแต้วก็ถามถึงว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าตอบไม่ได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยทางนี้นะคะทางด้านของแอฟเองกล่าวว่าเรื่องเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเดี๋ยวสรุปนะใครรักษางานนี้กรรชัยยังอธิบายว่าพี่คิดในใจว่าไปหาหมอต้องการจะออกจากบ้านวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่กินยาอีกปีพี่อยู่ในบ้าน2ปีไม่ได้เลยคือพี่ก็เลยไม่เอาอยากลองดูจะตายก็ตายก็ขับรถไปเลยคือใจสั่นก็วิววิวนะสุดท้ายไม่เป็นไรไม่มีใครตายเพราะเป็นแพนิคหลังจากนั้นพี่เอาเรื่องนี้ไปสอนคนในวงการคนที่เป็นเนี่ยก็จะมาปรึกษาพี่ทางนั้นแต้วยังเผยต่อด้วยนะคะว่าแต่เหมือนต้องหาว่าแต่ละคนเนี่ยอะไรเป็นตัวทริกใช่ไหมอย่างแต้วถ้าไปในที่หนาวๆมากๆไม่รู้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าอยากอยู่ตรงนี้แต่มันถูกบังคับให้อยู่จะเริ่มรู้สึกเป็นแล้วถ้ามีตัวกระตุ้นเนี่ยจะกลับมาได้เช่นนอนไม่หลับอะไรพวกนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวหนุ่มกรรชัยเผยยังเผยถึงอาการตัวเองต่อว่าส่วนพี่นะจะเป็นหายใจแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเป็นอะไรเริ่มเป็นละพอรู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไรไปกำหนดว่าตัวเองเป็นอะไรมันก็จะเป็นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณหนุ่มกรรชัยเปิดเผยค่ะ